ครับช่วงนี้นะฮะ ท่านพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ก็พร้อมนะ
อนิจจาวาตสังขาราวัตุโข อนิจจาวาตสังขาราอุปาทวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติ อจิรังวัตยังกายโยมัตเวงติเสสติ โยโนอเปตเวริงา อจิรังวัตยังกายโยมัตเวงติเส
ที่ที่เรียบร้อยนะครับเรียนเชิญนะท่านอดีตนะนายกคุณพี่ตวินพี่ก็ไหว ครับ เสร็จแล้วก็จะได้ไปกรวดน้ำเดี๋ยวให้ลุงเลี้ยงท่านแนะนำให้นิดนึงนะครับ
อิมินา ปุญญกัมเมนะ เดชะ ด้วยกุศล ผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ส่วนกุศล ที่ได้รับในวันนี้ จงได้รับบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่สัมภเวสีทั้งหลายขอสัมภเวสีทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดตลอดกาลและนานเทอญ ก็อุทิศ
อิปเมวะสมิสตุสัพเพปเรนตุสังฆปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาเม เย โย เมวะ ธนาเมโตมาเนเตนะเทกานังเหนายาสนานะโสอุมากามเตเวนัสวะโตเตภวันตุเตภวตุสัมปมังคลัง
สาวกสังโฆ สังฆังนะมัง
พระโมทานังอาคัมมาสุปะ สุมโหนจัตเยกังรัมมจาเลสมทาทินังกายกรรมวาจากรรมเนเนเนปนากินามาลากินาเนกันโต นะมันตาเต